สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าทุ่งโป่งทองนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นทางเข้าทุ่งโป่งทองค่ะ มาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินอยู่ตรงสะพานไม้ค่ะ บริเวณนี้นะคะ มีต้นโกงกางใหญ่ล้อมรอบทั้งสองฝั่งของสะพานนะคะ ร่มรื่นอากาศดีมากเลยค่ะ พอเดินไปเรื่อยๆนะคะ จะถึงจุดชมวิวแรกค่ะ จุดชมวิวแรกนะคะ จะเป็นทุ่งโป่งทองสีทองเต็มเลยค่ะ อากาศวันนี้สบาย สดชื่น เหมาะสำหรับการมาเดินชิลๆมากเลยค่ะ อาจจะร้อนหน่อยแต่ว่าสวยมากๆเลยค่ะ รอบๆบริเวณนี้นะคะ จะเป็นทุ่งที่มีต้นโกงกางใบสีเหลืองทองเต็มเลยค่ะ จุดต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆและทุกๆคนไปเจอจุดเที่ยวต่อไปเลยค่ะ มาเลยค่ะ จุดต่อไปนะคะ จะเป็นจุดสำหรับถ่ายรูปจุดที่สองค่ะ จุดนี้จะใกล้กับต้นโกงกางเป็นพิเศษ แล้วก็มีสะพานไม้มาถึงจุดหนึ่งนะคะ ทุ่งโป่งทอง บริเวณป่าชายเลนริมปากแม่น้ำประแส ซึ่งบริเวณนี้จะเต็มไปด้วยต้นโป่งที่ขึ้นเรียงรายกันนับพันนับแสน เส้นทางไม้จะมีระยะทางประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร เส้นทางนี้จะไปสิ้นสุดบริเวณอนุสรณ์เรือรบหลวงประแส โดยมีระยะทางยาวไปยังริมทะเลประแส ซึ่งมีศาลาชมวิวให้ไปนั่งพักชมวิวได้อย่างชิลๆค่ะ